เปลี่ยนสีชั้น IKEA ด้วยสี DIY จาก Benjamin Moore ง่ายแค่ไหนไปดูกันเลย
สีที่เราทาอยู่นี่คือ Shaker Beige นะคะ เอช ซี สี่ห้า ตัวนี้คือเข้ากันได้ดีกับหลายหลายสีมากๆ สมมติทาเก็บในอนาคตสีก็จะไม่เพี้ยนนะ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ ผสมน้ำผสมอะไรเพิ่มเติม เฉดสีมันก็จะเหมือนเดิม แล้วก็ทา เดี๋ยวพอทารอบที่สองแล้วถ้าแห้งแล้วจะมาเทียบให้ดูว่าแบบสีของเบนจามินมอร์เนี่ยเราเลือกสีไหนได้สีไหนนะคะ ก็คือตรงปกหมดอันนี้รอบที่สองแล้วก็รอบแรกนะคะ ถ้าเกิดซูมดูรอบแรกอะไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นเราจะเห็นว่าเออตรงนี้มันยังแบบเห็นแบบไม่เต็มที่ เดี๋ยวพอทารอบที่สองเสร็จจะมาโชว์ให้ดู
คลิปนี้นะคะเราตัดมาจากไลฟ์ซึ่งทาสีกันแบบเรียลไทม์กันไปเลย จะเห็นว่าสีเบนจามินมอร์เนี่ยทาง่ายมากๆ ไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็ไม่มีสารระเหย วี โอ ซี ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานตอนทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยตรงปกถูกใจมากๆเลย